สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายสู้คู่สู้คนครับมาพบมาเจอกันแล้วกับหนุ่มนากาเซ มันนี้พาพี่น้องมา ตกเบ็ดครับพี่น้องมาใส่เบ็ดแม่น้ำสงครามนะพี่น้องเด้อบรรยากาศแม่น้ำสงครามอันนี้สายต่อห้วยครับ ทางที่ ไปแม่น้ำสงครามไปเบิ่งกันเลยครับ ทางนั้นเลยพี่น้องเนี่ยนี่คือแม่น้ำสงครามนะพี่น้อง คันเบ็ดของกาเซ่ก็มาแล้วครับ เดี๋ยวให้น้องสาธิตวิธีการทำครับ แม่น้ำสงครามครับบ้านกาซีก็ติดแม่น้ำสงคราม ไหลผ่านไปทางอำเภอคำตะกร้าบ้านดุงนู่นครับไปทางพี่ครับ ด้านขวาครับ ไปทางพี่ นี่ ขึ้นไปทางพี่ไปทาง ทางทางบ้านไหนก็ขึ้นทำ ไปทางพี่เนาะ ทางทาก้อน ทาง
ก่อนตากล้วย
ทาก้อนทา ควายสกลนครไปทางเขาทางบุญครับ
ผมก็
บ้าน ทาง ปากน้ำสีสงครามหมดเลยครับนครพนมหมดเลยครับ ก็เลยมาว่าป่าน้ำขึ้นครับ ก็เลยมาตกป่าเลยพี่น้อง บรรยากาศนี่ครับ วิธีการตก วิธีการทำงานนี่ครับ เนี่ย เขาเอื้นอย่างว่า
หืม
เขาเอื้นอย่างก็
รำ
รำข้าวตกกับรำครับพี่น้อง
อาหารปลานะ
อาหารป่ามัด ใส่ตะกร้อนี่เนาะ
อืม
ตะกร้อเขาเอื้นตะกร้อนเลยครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ น้ำสงครามเลยครับ วิธีการ ต้องยับออกก่อนบันนี้หรือว่าจะเฟียงไกลไหม
จุดนี้ละ จุดนี้ละ
นะครับ เอาปุ้ม ครับ ปุ่นนะ ดังปุ่มเลยครับพี่น้อง ดึงสายมันตึงเลยครับ แต่ก็มาค้ำไว้นะครับ ทำไมค้ำไว้ตัว เนี่ยสายมันก็ตึงเฮ้ยไม่เอาระบบหันขึ้นนวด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 อยู่ <laughs> ตึงปุ่มลงไปครับ
ยามันกิ้งมันกิ้ง
ลูกมันกิ้งเลย น้ำก็ลึกอยู่พอสมควรนะครับพี่น้องน้ำบ่ขึ้นหลายเนาะน้ำฝนยังบ่
มันกำลังลง
น้ำลงพอดีครับ
ฝนมาว่า
ใส่กระดิ่งครับ เพื่อส่งสัญญาณเตือน ถ้ามันเนอะ นี่ครับ ประมาณนี้ มาสองคันครับเบ็ด ปั้นหัวอาหารใส่ ตะกร้อนี่นะครับ ลำข้าวอาหารแล้วก็โฟมใส่กระ
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดครับ ใช้วิธีการเฮ็ด แต่ว่าบรรยากาศแดดร้อนขนาดพี่น้อง <laughs> แดดร้อนซะเหลือเกินประมาณสัก นะครับก็ฝังไว้ฝังเหยื่อมันไว้ข้างในนะครับครับ ฝังไว้ เนี่ยวิธีการ นะครับ ฝังเบ็ดกับ โฟมครับโฟมฝังเบ็ดไว้ ลำข้าวแล้วพี่น้องลำอาหาร เบ็ดกับลายอันครับประมาณสักห้าหกอันนะได้ไหม
อืม
ประมาณนี้แหละครับ
สี่
สี่อันครับ
สี่ห้าหลัง
ก็นิบไว้ตาม ลำข้าวแล้วก็ ปิดปิดปิดให้มันแน่นเลยพี่น้องเลย วิธีหาปลาหากิน ที่แม่น้ำสงครามเลยครับนี่
น้ำมันไหลปั้นต้องปั้นอยู่นะเนี่ย อืม
พอน้ำไหลก็ต้องปั้นเหยื่อให้มันแน่นเลย หาแบบวิถีชีวิตแบบ new normal บรรยากาศ น้ำตกตกครับอยู่นะ ที่ได้ไปนั่ง อยู่น้ำตกไปเลยครับจังเย็นๆน้ำก็ไหลลงมา น้ำต่อสายห้วยครับ ไปโยนปุ่มลงไปแล้วคันหนึ่งครับ แม่น้ำสงครามครับพี่น้อง สายน้ำไหลจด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 มาเอาลังที่สองเอาส่งตะกร้อลงสู่สนามเร็ว นี่ครับพระเอกหนุ่มตั้มต้องรักครับนายพรานใหญ่ พามาดึกเบ็ด พูลาพี่น้อง อุ้ยดัง ปาดป่าใหญ่สวบพุ่น ดึกลงไปกลางแม่น้ำสงครามเลยเลยพี่น้อง ก็นี่สัญญาณมันนี่ถ้ามัน มันจะเป็นอย่างนี้ ปลากระสวบจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่ครับความอุดมสมบูรณ์ของ แม่น้ำสงครามยังมีอยู่ครับ น้ำก็มาหาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิต ใหม่ของกาเซ The New Normal นี่ <laughs> ตกการตกงานก็มา ของเก่ามาเล่าใหม่ครับนี่มากระเลงกระดิ่ง เอา ครับ ขี้มกระดิ่งใส่
ไปหาหน่อไม้คุณไป
โอ้ย
หาหน่อไม้คุณ
มีทำไม
โอ้จะกิน
เอาบททุกอย่างครับว่าจะเห็นอย่างมื้อนี้ อีกก่อนนะครับ
ปั้น
ก่อนนะว่าเขาว่าว่าเขาห่มกันนะว่า <laughs> มันสีละลายคือไอศครีมเลยนี่
ผู้ผมอยู่เรื่องผู้คือไปพุ่น พุ่นไปท้ายตรงพุ่น
บรรยากาศน้ำไหลครับอันนี้สายตองห้วยครับเขาเอิ้นห้วยอย่างก็ครับ ห้วยหนองซุงบ่ฮะ อืม บรรยากาศเดี๋ยวห้วยหนองซุงครับพี่น้อง ทางบ้านกาเซ่เนี่ยคนเอิ้นห้วยหนองซุง เป็นที่ดักปลาครับ และวิถีชีวิต เนี่ย นี่ครับเวลา เวลาปลามาก็ ปลาโอ้ ปลามันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แหละครับเวลาน้ำมันขึ้นมาหลาย ปลามันก็จะมามันคือมีตะแกรงอยู่นะครับ ตะแกรง ปลาก็เต้นลงไปใส่ตะแกรงตุ๊บตุ๊บมันมันเหรียญน้ำครับเวลาน้ำมันขึ้นมาน้ำสงครามมันขึ้นมา แล้วมัน ที่ดักปลาครับ วิถีชีวิตหาอยู่หากินครับพี่น้อง มันลบนาง หน่อไม้ก็มีหลายเด้พี่น้อง บรรยากาศปลาบุงปลาทามครับ เพื่อให้ ถ้าน้ำขึ้นหลายๆมันจะเป็นปลาบุงปลาทามให้ปลามาวางไข่ครับ แต่ว่าน้ำก็บ่มีครับปีนี้น้ำ น้ำขึ้นแรงแท้ปีนี้ครับหน้าเขากาเซ่ไปเบิ่งเมื่อเช้านี่ก็ น้ำก็บ่มีครับ มัน ริมฝั่งแม่น้ำสงครามเลยพี่น้องน้ำสีขุ่นแน่ กาเซ่ก็ยังมาลบ แดดนะครับ ที่มีได้รุ่นบอแค่นั้นนะครับ นี่นะครับวิธี วิถีชีวิตแบบ เรียบง่ายๆอู้ยหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พูดนะ พูดนะไปทายหน่อไม้ให้เบิ่งก่อน โอ้ พูดนะเป็นตะแกรงแซ่บขนาดเลย พูดนะ ผู้ลูกพี่ดีอยู่ครับพี่น้อง อาดหน่อไม้ นะครับหน่อหนึ่งอ่ะ เสร็จ ฮะ เอาแล้ววะ อ่านพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องมาก่อน ของแท้ของจริงครับพี่น้อง ใช้เวลาบดุนครับ นั่นน่ะ ปลายัง อู้ปลาเก้งครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อนปลาเก้งครับเนี่ยปลาแม่น้ำสงครามครับ ไส้นี่พอดีหนึ่งพอดีแกงแซ่บเลย อุ้ยใหม่ๆเลยครับพี่น้องเนี่ย มันมันมันเฮาเฮ้ย ในการครับ เอาใส่ไป
อุ้ยบ่หอม
<laughs> เห็นครับ ครับกระจุกไว้ อ่าแต้มหนึ่งเลยครับพี่น้อง มันลื่นระวังลื่นระวังลื่น มาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ทาปลากินครับเอาดึงลงไป ดึงลงไป ไม่ต้องใส่เหือครับอยู่ริมฝั่งนี่แหละครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยใจเย็นๆครับปลูกตกวิทย์ ขัดใจห้อนคือกาเซบ่ได้เร็ว เอา มาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ ไปแล้วครับแต้มหนึ่งแต้มมาแล้วปลาน้ำสงคราม นี่ครับพี่น้องพี่น้อง พูดนะ ฟังเสียง นั่งทา ปลากินเบ็ดอยู่ครับข้างล่างนะครับ ก็เลยมาหาหน่อไม้ครับพี่น้องพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ยความอุดมสมบูรณ์บ่แม่นธรรมดาเลยครับทางบ้านกาเซ่ครับนี่นะ อย่างเอาเบิดเลยครับพี่น้องนี่ หน่อไม้ครับ อืม หน่อไม้ แต่ว่ามีคนมาหาก่อนกาเซ่อยู่ครับตัดตัด จนหมดแล้วครับ มาหาบ่ทันเขาเจ้า ไปครับ หาไปก็ไหม ทำไมหลายครับพี่น้อง เนี่ยเขาเจ้าตัดไปก่อนคาเซ่นะครับยังไม่ไหม้อยู่เลยนี่ครับ มันเขียวๆอยู่ คาเซ่มาตามหลังเขา จะ พยายามที่หาให้มันได้แหละดีครับอีกหน่อหนึ่งอยู่ข้างในพี่น้อง อุ้ย ต้องไปไกลนะครับพี่น้องนี่นะ มีอีกหน่อหนึ่ง เนี่ย คุณครับอีกหน่อหนึ่ง หักเอาเลยไปยัง หักเอาเลยพี่น้อง สามารถไปต้ม กินกับน้ำพริกกะปิ ไปแกงหน่อไม้ ไปซุปหน่อไม้ก็ได้ครับโอ้เมนูจากหน่อไม้นี่ทำได้หลากหลายอยู่เลยพี่น้อง แหนงมัน ครับหน่อมันอยู่ข้างในครับ นี่อีกหน่อนึงครับ จะไม่ได้ก้มเข้าไปนะครับ ไปหายางมาประมาณ สี่ห้ากอนี่แหละครับมันลายเลยครับ ผลงานครับ ได้หลายอยู่เลยพี่น้องก็เสียเอาพ่อซ้ำกินซื้อครับไม่ได้เอา หลายครับ พอได้กินครับ ก็เลย เอาเดี๋ยวเอามาสอบ สัมออกจะหน่อยครับน่า ต้มจะแกง ไม่ได้ตั้งใจมาหาครับแต่เวลามันว่างพอดีครับ อยู่ริมฝั่งพอดีครับนั่นนะตัวนั้นมันแดดครับก็เลยขึ้นมาข้างบน มาหาหน่อไม้ท่าครับพี่น้อง ฝั่งนั้นยังไม่ได้ย่างไปหาอยู่ครับแต่ว่ากับพ่อเลยเลยครับเอาแกงเดียวนี่ครับ พอได้แกงแล้ว นั่งมานั่งเศร้าเมยอยู่ มีอยู่เลยครับนั่นนี่ก็ได้แต่มันอยู่ลึกครับ เอาไปลึกๆมือล่วงไปเจ็บเบิดเลยพี่น้อง ขวากน้ำคือกัน บ่แม่น บนทางเดินมีขวากน้ำดูนี่ปลาหน่อไม้ก็ยังมีขวากน้ำอยู่ <laughs> เออบ่เป็นหยังครับคำผ่านไปได้มันกับความสำเร็จก็อยู่ตรงนั้นเลยครับ นั่งท่าก่อนครับ สิมานบ่น้อดึกปลาก็ได้ครับ บ่มานก็บ่เป็นหยังครับมีสำรองแล้วสเปรย์แล้วครับ เนี่ยหน่อไม้ครับไปหาหน่อไม้ แม่น้ำสงคราม เอาเลยเลยครับพี่น้อง
นี่แหละแม่มันเลยนี่ฮัน
มาลุ้นกันเลยครับว่ามันสิหมานบ่พี่น้องเอ้ย จุ๊บๆมาแล้ว อ้าว ตัวน้อยครับ
แม่มันก็
<laughs> ลูกน้อยลูกอ่อนครับ ได้นี่แหละครับ มันก็สิสั่นกริ้งกริ้งอย่างนี้แหละครับเวลามัน ถืออยู่ครับ เสียงมันเนาะ มาบดุลนี่ครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่ครับปักกิ่งครับพี่น้องนะ ในลายเลยครับกระเชขึ้นไปหาหน่อไม้มากครับ เนี่ย หน่อไม้เต็มถุงงามเลยครับพี่น้อง <laughs> ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งปลาพี่น้องเอ้ย มา บ่ได้ให้เสียเที่ยวเลยพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้อง
เกี่ยวข้าวเด้อ
อันน
โอี้
ครั้บ
ดึงว่าสัน
เสียงอุปกระเงียงครับพี่น้อง ปากกระเงียงปากกระเงียง เสียงดังกระลิ่งกิ้งกิ้งกระลังกังกังนะปากกระเงียงครับปากกระเงียงคือปลากดนะ
ก็กระเยง
ปากกระแยงครับพี่น้อง ได้อีกแล้วครับ ดุน เอาแล้วครับ มาแล้ว ครับกำลังหมุนตอกๆโดยเพลงหนุ่มต้อมต้องรักครับ <laughs> นายพันเบ็ดเอาครับ ถึกบนอโอ้หล่อนครับพี่น้อง ฟ้าฟ้าฟ้า เบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้อง กูนะพอดีปลากันเลย ให้อยู่เด้อพี่น้อง ปลาเก้งครับอันนี้ครับปลาแม่น้ำสงครามครับอันนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่ ก็ได้อยู่ได้กินครับ หน่อไม้ด้วยครับ ได้อยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามและรับชมครับขอบคุณครับ
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน